ผมชื่อนายวิรักษ์ทองสาว
ผมนายกิตมาศชิเวศ
ครับวันนี้เรามาทำวงจรสั่งงาน PLC ควบคุมมอเตอร์ 3 เฟสด้วยอินเวอร์เตอร์นะครับ
นี่นะครับ โดยขั้นตอนแรกเราทำการต่อวงจรที่ตู้ control ครับ โดยอุปกรณ์หลักที่มีอยู่ 3 ส่วนครับ ส่วนแรกก็คือมอเตอร์ไฟฟ้า ส่วนที่2ก็คืออินเวอร์เตอร์ ส่วนที่ 3 ก็คือ PLC ครับ โดยเราทำการควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้าด้วย อินเวอร์เตอร์ครับ แล้วก็ควบคุมอินเวอร์เตอร์ด้วย PLC อีกทีครับ โดยเราจะทำการเขียนโปรแกรม Maple Controller ด้วย นี่นะครับ เมื่อเราเขียนเสร็จแล้วครับ เราก็จะสามารถควบคุม มอเตอร์ได้ลำดับตามนี้ครับผม
ครับต่อไปเป็นการทำงานนะครับ อันนี้โหมดที่1นะครับ จะเป็นโหมดทดสอบการทำงาน เป็นการทำงานแบบจ็อกกิ้งนะครับ ถ้าเรากดสวิตช์ที่ 1 ค้างไว้นะครับ ไฟจะติดค้างนะครับ ว่าเป็นโหมดจ็อกกิ้งแบบโหมดที่1นะครับ อันที่1นะครับ มอเตอร์ก็จะหมุนแบบจ็อกกิ้งนะครับ อันนี้ก็จะหมุนเป็น forward นะครับ ในการหมุนแบบตามเข็มนาฬิกานะครับ ส่วนกดปุ่มที่2นะครับ ไฟก็จะกระพริบนะครับเพื่อแสดงสถานะครับ มอเตอร์ก็จะหมุนแบบจ็อกกิ้งเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นหมุนแบบว่าหมุน reverse นะครับกับทางหมุนนะครับ ต่อมานะครับโหมดที่2นะครับ ถ้าเรากดปุ่มที่1นะครับ ไฟก็จะกระพริบนะครับ ว่ามอเตอร์ทำงานนะครับ มอเตอร์ก็จะทำงานตามที่สั่งงานมานะครับ ก็คือจะสั่งงานส่งคลื่นความถี่ 50 เฮิรตซ์นะครับ เป็นเวลา 50 วินะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นคลื่นความถี่ 35 เฮิรตซ์เป็นเวลา 5 วิครับ แล้วจากนั้นก็จะเปลี่ยนเป็นคลื่นความถี่ 10 เฮิรตซ์แล้วก็จะทำงานค้างไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะกดปุ่ม stop นะครับนี่ครับ มอเตอร์ก็จะหยุดนะครับ ถ้าเรากดปุ่มที่2นะครับ อันนี้ไฟก็แสดงเหมือนกันครับว่าทำงานนะครับ อันนี้มอเตอร์ก็จะทำงานเหมือนกันนะครับ แต่ว่าปุ่มที่2นะครับ มอเตอร์ก็จะทำงานกับทางหมุนนะครับ เป็นการหมุนแบบทวนเข็มนาฬิกานะครับ อันนี้ นะครับ ทำงานเหมือนกันเลยนะครับจากนั้นกด stop ครับ ก็จะหยุดเหมือนกันนะครับ แล้วเมื่อเรากดปุ่มที่1อยู่นะครับ เราไม่สามารถกดปุ่มที่2ได้นะครับ จนกว่าเราจะกดปุ่ม stop นะครับ นี่ครับ เราถึงจะกดปุ่มที่2เพื่อสั่งงานต่อได้นะครับ ต่อมาเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ แล้วก็กด emergency ได้นะครับ นี่ครับ อันนี้ไฟก็จะกระพริบไว้ครับ เป็นการแสดงว่าเรากด emergency นะครับ ปุ่มอื่นก็จะไม่สามารถกดเพื่อสั่งงานได้นะครับ เมื่อเรากดกลับมาครับ ก็จะสั่งงานได้ตามปกติครับ